อย่างที่ออกจากตัวคุณจะย้อนกลับมาหาคุณ เจ็ดเท่า เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะได้อะไรกลับคืน เรื่องเดียวที่ต้องกังวลคือ เธอจะให้อะไรออกไป ชีวิตเป็นเรื่องของการรังสรรค์การให้ที่มีคุณภาพสูงสุด ไม่ใช่การรับที่มีคุณภาพสูงสุด เพราะเธอลืมเรื่องนี้อยู่ตลอด ทว่าชีวิตไม่ได้เรื่องของการได้มา แต่เป็นเรื่องของการให้ไป และเพื่อจะทำอย่างนั้นได้ เธอต้องให้อภัยคนอื่นเสียก่อน โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้ให้สิ่งที่เธอคิดว่าจะได้รับ การสลับเปลี่ยนนี้จะก่อให้เกิดการยกระดับความเป็นไปทางวัฒนธรรมอย่างสิ้นเชิง ทุกวันนี้สิ่งที่เรียกว่าความสำเร็จในวัฒนธรรมของเธอนั้น วัดจากปริมาณของสิ่งที่เธอได้รับเป็นหลัก จากเกียรติยศ ชื่อเสียง เงินทอง อำนาจ และทรัพย์สินที่เธอได้ครอบครอง ในวัฒนธรรมใหม่นั้น ความสำเร็จจะวัดจากว่าเธอเป็นเหตุให้คนอื่นได้ครอบครองมากแค่ไหน ความยอกย้อนอยู่ตรงที่ว่า ยิ่งเธอเป็นเหตุให้คนอื่นได้ครอบครอง เธอจะยิ่งได้ครอบครอง โดยไม่ต้องพยายาม โดยไม่ต้องมีเอกสารสัญญา ข้อตกลง การต่อรอง การเจรจา หรือการฟ้องร้อง หรือศาลที่บังคับให้เธอต้องทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้ต่อกัน ในเศรษฐกิจแห่งอนาคต เธอจะไม่ทำสิ่งต่างๆเพื่อกำไรส่วนบุคคล แต่เพื่อการเติบโตส่วนบุคคล ซึ่งจะเป็นกำไรของเธอ ทว่ากำไร ในรูปของทรัพย์สินเงินทอง จะเข้ามาสู่ชีวิตเธอ เมื่อเธอขยายตัวตนให้กว้างยิ่งขึ้น ในช่วงเวลานั้น การใช้กำลังบังคับ ให้ใครต้องมอบบางสิ่งแก่เธอ เพราะเขาเคยบอกว่าจะให้นั้น จะดูเป็นเรื่องล้าหลังมาก ถ้าอีกฝ่ายไม่ทำตามที่ตกลง เธอก็จะยอมให้เขาเดินไปตามทาง ให้เขาเลือกทางเดินเอง แล้วก็สร้างประสบการณ์ของตัวเขาเองขึ้นมา และไม่ว่าอะไร ที่เขาไม่ได้ให้เธอ เธอก็จะไม่พลาดมันไปไหน เพราะเธอรู้ว่า ยังหาได้จากที่อื่นอีก ว่าคนคนนั้น ไม่ใช่แหล่งที่มาของสิ่งนั้น แต่แหล่งที่มาคือตัวเธอนี่ล่ะ